นะครับคลิปนี้อาจจะมีการ spoil นะครับเนื้อหาในนิยายเรื่องวังวนแห่งความรักและการสูญเสียตัวที่ทางนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่เคยอ่านเรื่องนี้นะครับให้แนะนำว่าให้ไปอ่าน นะครับนิยายเรื่องนี้ก่อนนะครับซึ่ง นะครับเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้เนี่ยรู้สึกว่า แบบว่ามันยังเป็นทั้งหมดเลยครับ เป็นทั้งหมดที่ไม่ใช่การสรุปแบบในคลิปนี้ครับก็คือสามารถไปหาอ่านได้นะครับมันอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับก็คือแบบถ้าเขาบอกว่าถ้าอยากอ่านแบบทั้งหมดเนี่ยให้ไปอ่านแบบใต้คลิปเลยนะครับก็คือนิยายเรื่องวังวนแห่งความรักและการสูญเสียซึ่งผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วนั่นเองนะครับถ้า พร้อมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยครับ นะครับก่อน เรื่องมันเมื่อเกิดมานานมาแล้วครับก่อนที่กาดิอุสจะได้เป็นตัวของเขาในปัจจุบัน กาดิอุสเคยมีพลังในเพียงแค่การสร้างสิ่งมีชีวิตเท่านั้น นะครับและด้วยความที่เป็นแบบนี้พ่อของกาดิอุสก็เลย ทำการทรงกันนะครับก็เลยให้กาดิอุสนั้นต้องไปจุติเป็นมนุษย์เพื่อที่ตัวของเขาจะได้ฝึกใช้พลังต่างๆซึ่งโดยจะต้องวนลูปไปถึง7รอบแต่ว่าทุก7รอบตัวของเขาก็เกิดปัญหาขึ้นเจ้าแห่งความมืดที่ต้องการควบคุมกาดิอุส เพื่อที่จะใช้พลังในการทำลายทั้ง multiverse แต่ก็ถูกกาดิอุสกำจัดได้ทุกรอบจนกระทั่ง การต่อสู้ครั้งหนึ่ง นะครับเจ้าแห่งความมืดก็ได้ทำการสาปกาดิอุสไว้ว่าเจ้าจะต้อง จากกับคนรักของตัวเอง ทุกชาติไป เจ้าจะต้องพลัดพรากกับคนรักของแก ไปตลอดกาล นะครับซึ่งนี่ก็เองก็เป็นหนึ่งใน ต้นเหตุของชื่อเรื่องด้วยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่สาปไปก็ดูไม่นะครับก็สาปไปแล้วก็แพ้กาดิอุสเหมือนเดิมมั้งนะครับคือเหมือนเจ้าตัวตัดจบตรงนี้นะครับที่สรุปนะครับแล้วก็เมื่อถึงลูปรอบที่7ครับเจ้าแห่งความมืดก็ทำการครอบงำเพื่อนสนิททั้งสองของเขามอสและเมล นะครับทำให้มอสและเมลกลายเป็นศัตรูของกาดิอุสพวกเขาทั้งคู่นั้นได้เข้าโจมตีตัวของกาดิอุสทำให้กาดิอุสนั้นต้องเข้าต่อสู้และห้ำหั่นกับเพื่อนพ้องของเขาและได้ทำการ นะครับจัดการและผนึกเพื่อนของตัวเองไป ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้กาดิอุสนั้นได้เสียใจเป็นอย่างมาก กาดิอุสนั้นต้องใช้เวลาถึง 10,000 ปีในการไว้อาลัยให้แก่เพื่อนเขาและทำใจยอมรับมัน หลังจากที่เรื่องทั้งหมดผ่านพ้นไป กาดิอุสก็ได้ตัดสินใจที่เขานั้นจะได้จุติรอบที่8แต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นเกิดรอยแยกมิติขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นเองนะครับที่สามารถสุ่มเกิดขึ้นมาได้ นะครับเป็นเหมือนภัยพิบัติทางธรรมชาตินั่นแหละครับ ทำให้ตัวของเขากาดิอุสนั้นได้ถูกว้าไปโดยรอยแยกของมิติไปยังมิติวีตามิติวีตาได้ทำให้ความทรงจำช่วงที่เขายังเป็นเทพอยู่ได้กลับคืนมา กาดิอุสได้พบกับพ่อของเขาอีกครั้งพ่อของกาดิอุสได้เปลี่ยนบททดสอบของกาดิอุส เป็นการฝึกฝนต่างๆเพื่อปลดผนึกพลังของเขาฝึกฝนเขาเพื่อให้เขานั้นได้พลังขั้นสุดยอดของเขามานั่นเองกาดิอุสได้พลังคืนมาถึง 15% ในช่วงที่เขาได้พลังคืนมาถึง 15% นั้นกาดิอุสได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อที่จะไปปลดผนึกมอสเพื่อนของเขาที่เขาผนึกเอาไว้ เพื่อให้มอสหลุดจากการครอบงำของเจ้าแห่งความมืดและทำให้มอสเพื่อนของเขาได้พลังแห่งความมืดและแสงสว่าง จากคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับอะไรดัง หลังจากผ่านไปอีกไม่นานครับมอสนะครับมอสเนี่ยก็นะครับไม่ใช่มอสนะครับก็คือกาดิอุสเนี่ยเมื่อพลังของกาดิอุสถึง 20% ครับเขาได้ออกเดินทางอีกครั้งครับไปปลดผนึกเมลเพื่อนของเขาอีกคนครับและได้ทำให้เมลหลุดพ้นออกจากการครอบงำ ใจความมืดนั่นเองนะครับ หลังจากที่เมลนั้นหลุดพ้นจากเจ้าแห่งความมืด นะครับทั้งคู่ก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งครับ เมื่อเวลาผ่านไปกาดิอุสได้ความทรงจำในลูปทั้ง7ครั้งทั้งการจุติทั้ง7ครั้งของเขา ความทรงจำทั้งหมดที่เขานั้นได้ผ่านพบมา ได้กลับมาหาเขาอีกแล้ว ไม่สิได้กลับมาหาเขาอีกครั้งต่างหาก กาดิอุสหลังจากที่จดจำเรื่องทุกอย่างได้เขาได้ออกเดินทาง เพื่อที่จะไปตามหามีอาในทุกมิติความเป็นไปได้ ของทุกมิติความเป็นไปได้ทุกมิติรวมถึงทุกมิติเวลาและจักรวาลอีกด้วยตามหาทุกปฏิภูมิเวลา กาดิอุสนั้นเขาตามหามาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึง100ปี เมื่อ นั้นกาดิอุสได้พบเจอกับมีอาคนรักของเขาอีกครั้งและกาดิอุสได้มอบพลังของเขาส่วนหนึ่งให้ นี่ก็คือทำให้มีอานั้นได้พลังแห่งการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมานั่นเอง มีอาหลังจากที่เรื่องราวผ่านพ้นไปมีอา ได้แต่งงานกับตัวของกาดิอุส และมีอา ได้แต่งงานกันที่มิติวีตาเมื่อเวลาผ่านไป1ล้านปีกาดิอุสมีพลังถึง 70% เขาได้พบเจอกับเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับหรือคือตัวละครอย่าง ตัวละครอื่นๆนะครับที่กำลังจะได้รีเมคทั้งเอเรสึแวมเพีย เรสึตระกูลเรสึ แวมเพียรีเปอร์ รวมถึง อี วานเทพเจ้าของอัลฟาเอ็นนั่นเองนะครับ นะครับ ซึ่ง นะครับ แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะครับ กาดิอุสนะครับ ในช่วงนะครับ และต่อมานะครับ อีกไม่นาน กาดิอุสได้มีพลังถึงนะครับ ไม่สิ ต้องเรียกว่ากาดิอุสนั้นได้มีลูกกับมีอาเพื่อปลดล็อกพลังถึง 100% นะครับ ซึ่งเรื่องราวก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ จากการที่สรุปมาทั้งหมด ก็อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปครับ ว่าถ้าอยากอ่านเต็มๆ ให้ไปติดตามนิยายวังวนแห่งความรักและการสูญเสีย ในนิยาย Dek-D นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ ก็คลิปก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็แถลงการได้ว่าคลิปตัวละครเก่าๆผมก็จะทำใหม่นั่นเองนะครับ ตัวละครต้นๆที่ผมรู้สึกว่าผมพูดได้ ไม่โอเคอะครับ ก็คือผมก็จะเอามาพูดใหม่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวต่อไปครับ อาจจะเป็นมีอาหรือไม่ก็ตัวละครอย่างแวมไพร์ริปเปอร์นั่นเองนะครับ โดยที่ แวมไพร์ริปเปอร์ทั้งคู่นะครับ ก็ผมจะทำเป็นในคลิปหน้านั่นเองนะครับ ก็ remake ประวัติใหม่รัวๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีประวัติตัวละครอย่างตัวใหม่ที่ผมไม่เคยทำมาก่อน อย่างตัวละครที่มีชื่อว่าเซน ใครเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ เอาละครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ